มา มาดูลูกเล็กๆด้วย
เนี่ยติดหน่อยนึง
เออวันเที่ยงแล้ว
บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้วนะ ไวจัดนะ แป๊บเย็นแป๊บเย็น อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองไง ได้มาเมื่อวานยังไม่ได้ลองเลย
อ๋อ
จะเป็นเนื้อติดเขาหน่อย
กินซ้ำๆเนาะไม่กินแปลกมะม่วง
เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้
ร้านอื่นแล้วเขาบ่นกันบ้างไหมพี่
เหมือนกันครับ
มัน
ช่วง
ยาวแล้วมันใกล้จะหมดแล้วนะ
ว่าจะไป ขายโคราชบ้านพี่แล้วมีทำเลป่ะ
ปั้น
มันมีพวกอยู่สระบุรีไงที่อยู่ตรงนั้นนะ
เออครับนั่นแหละ
เดี๋ยวไปดูทำเลจอดแถวนั้นนะ
สวยอันเนี้ย
เคยไปถ่ายแล้วเล่แล้วอยู่กับที่ไม่ได้
อ๋อ ใช่
ครับ
อ๋อ
เราว่าโอ้โหบูนอ่ะ
อะไรตรงนั้นอะไรคาเฟ่
อืมครับ
โอ้อยู่ที่นั่นมาตั้งแต่ดัง
อะไรอะไร
ไม่ได้บ้าน คือไม่ได้บ้านนอกบ้านนอกโอ้โหแต่พม่าซื้อดีมาก
ใช่ครับ
ปลาจีน
มีปลา
หนูว่าดีเดี๋ยวเราก็ไปตลาดนะ
อืม
เพิ่งเอามาเมื่อคืนนี้
พรุ่งนี้มะรืนนี้หนูเลย
การขายทุเรียนนี่ต้องเอาใจยิ่งกว่าลูกอีกนะครับเนาะ
ใช่
ไล่เคาะอะไร อันนี้กรอบนอกนุ่มในเหมือนเดิม
กรอบ นี่กรอบ
แล้วมันหามันก็หาอือเดียวนั้น
ครับ
เหมือนมันเห่ออือเดียว
แต่
อ๋อ
ช่วงใต้อะมันพี่ ใต้ของเยอะด้วย
ครับ
สวัสดีจ้ะพ่อเนื้อไหนดีจ้า
ของถูกด้วยใช่
เลือกดูได้ก่อนนะพ่อ สวยได้จ้า
99ครับ
99จ้ะพ่อ
ป้าย ดี
99มาเลย ชอบลูกไหนมี
โอ้โหแต่ก่อนเสาร์อาทิตย์นะพี่
99 39
หน้าพี่ก็ไม่ได้มองหรอก
เนาะ ใช่ครับ <laughs> คนเพียบเลย
โอ้หัวไม่ขึ้นเลย
แต่เป็นหมดตรงนี้ก็เป็นผม
ช่วง ลูกเลย
อืม
ก็จะไปถามพวกก็บอกว่าแย่กัน
ครับ
ลาดกระบังก็แย่
นี่อย่าว่าแต่ทุเรียนร้านก๋วยเตี๋ยวบอกน้ำซุปไม่ยุบอ่ะ
ครับเออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ใช่
ยังขำกันแบบว่านึกว่าจะเป็นแต่ฉันแกก็เป็นเหรอว่าอย่างเงี้ย
<laughs>
มันเกี่ยวกับอันนี้ไหมเนี่ยเกี่ยวกับที่มันลบกันไหม
ช่วง มีส่วนแล้วก็เศรษฐกิจด้วยนะครับ
ก็มันมาท้วงนายกไงเศรษฐกิจมันก็นี่เลย
ครับ
ก็เริ่มมันนี่ลงเลยใช่ไหม
ซบเซาเลย
drop ลงไปหน่อยหนึ่ง
อืม
ดีมันไม่สุกมันเราก็รอไปงั้นนะเว้ยพี่
ไปเรื่อยๆครับใช่
มันสูดแต่อากาศ
นี่แต่ถ้า
แห้งๆเลย
ครับ
เป็นแห้งไง
ต้องนอนเฝ้าแล้วมี24 ชั่วโมงแล้วนะ มาเลย
เคยก็มาตีสอง
<laughs> ตี 2ยังจะมาอีกใช่ไหม
ตีสองไปกินเหล้ากลับมากันแล้วแวะ
แวะซื้อทุเรียนก่อน
ซื้อทุเรียนก่อนเลยเขาว่า
แม่ไหนโคตรมา
บอกกินไม่ได้นะกินเหล้า
ใช่ สวัสดีค่ะ
เออใช่
เอากินไวน์มาหน่อยนึง
อ๋อพ่อค้าแนะนำนะผมถ้ากินเหล้ามาซื้อได้นะ
ใช่ ซื้อได้
วันนี้ลมอะไรพัดมา
แต่กินไม่ได้นะ
แต่เว้นไว้หน่อยนึงเดี๋ยวค่อย
หนีไปเที่ยวจันทร์มาเหรอเห็นมีทุเรียน
เออ
กินต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่าเห็นฝาลงอยู่ว่าฝาไป
ห้ามถ้ากินเหล้าด้วยแล้วกินทุเรียนไปนี่นะ
มากินเนื้อไหน
ใช่
เดี๋ยวมันร้อนในเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลกันอีก
ฝาเลือกไม้เลือกกินลูกเล็ก
ใช่ครับ
บอก <laughs>
แต่มาก็จะถามถ้าเผื่อเห็นเซเซมาเราก็ถามเลยกินเหล้ามาหรือเปล่าพี่
อา
ถ้ากินเหล้าพี่อย่าเพิ่งกินนะเว้นระยะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
อืม ครับ อาครับ
แล้วก็จะบอกเมื่อคืนก็เมามากัน
ๆจัดให้
<laughs>
แหมมาเลย
เขาอาจจะซื้อไปฝากแฟนเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ดี
แล้วเจอคนนั้นก็อีกคนนึงอันนั้นมาขอกิน
ครับ
มาขอบอกผมอยากกินขอหน่อย
อืม
เดี๋ยวให้ภูนึงให้สองภูอะไรอย่างงี้ แกะให้ไป
ครับ
กินเหล้าเมาอีกโอ้โห บอกก็จะกินเลยบอกอย่าพึ่งพี่พี่เพิ่งกินเหล้ามาเมื่อ
เสียงมันก็โบ๊ะทั้งนั้นนะเวลาเปิดมา
อา
กี้เอง
ไม่โบ๊ะ เสียงมันก็โบ๊ะทั้งนั้นนะ นี่แม่ได้ยังเนี่ย
ที่เรา
เออจองตั้งแต่ตี 5เดี๋ยวลมเสียเดี๋ยวลมเสีย
โอ้สวยเลย
นี่ลูกค้า
จัด
<laughs>
มา VIP จองไว้ตั้งนานใช่จองไว้
ลูกค้า VIP
ใช่
จองทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้
จองทุกวัน
<laughs> จองทุกวันเลย
เอานิ่มหรือเอาหัก ไม่ได้ถ้านิ่มไม่ได้
จองไว้แต่ไม่ได้
อืม
ใช่
ผึ้งเยอะ
จองตั้งแต่ตี 5ไม่ธรรมดา
ผึ้งหรือต่อเนี่ยดูมันความหวานของมัน
โดนใช่เมื่อวานนี้ก็โดนต่อยไป
เหรอ <chuckles>
ผมเพิ่งต่อย
นี่ลองให้พี่ก็ดิตัวนี้139พี่ก็ชอบไหมลองดูแต่ตัวนี้เป็นตัว139ตัวพรีเมียมแต่ว่ากดลงแล้ว ใช่กำลังเลย เอาตัวนี้ให้พี่ก็ดีกว่าพี่ต้น
เฮ้ยกำลังได้เลย
แกะเลยแกะ
อ้วนแก่เลย
เอาเพิ่มไหม
นอนลูกนึง
อ้วนแก่เลย
แกะก่อนเลยน้องจะแกะให้แม่นี่
ครับผม
355พอไหมจ๊ะเอาเพิ่มไหม
เอาเพิ่มอีกสัก
เดี๋ยวหนูหาให้ครับ
เอาเพิ่มอีกลูกนึงเห็นไหมนะ
แล้วไม้มามั่งดิไม้อะ
อันนี้5 บาท5 บาทนี่5
ครับอ่ะ
บาทมีจริง <laughs> เนื้อ
อันนี้เนื้อทองคำ
แม่มาถึงเล่นเลย
ทองคำ <laughs>
แม่มาถึงได้เล่นเลยแม่บอก
เพิ่มไหมแม่เลย
355แกะเลยทีนี้
ใช่จ้ะ ได้อันนี้ให้พ่อก่อนพ่อจ๋าจิ้มนี่หน่อยจ้ะ
ที่จริงอะแม่อร่อยนะสั่งทุกวันเลย
พูดซะเกือบร้องไห้แล้วเมื่อกี้นี้
ไม่อร่อยแต่สั่งทุกวันบอกแม่บอก
ใช่สั่งทุกวันเลย
น้ำตาลูกจีไหล
<laughs> แบบไหนเนี่ยใช่ไหม
อุ้ยลงแล้วพี่
อืม
<laughs>
หนุบแล้วหนุบแล้วหนุบแล้วลง
ผลไม้มีฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีผลไม้ครับ
กำลังเลย เย็น
อ่า
ร้านข้าง
เย็นยิ่ง
เรียกลูกค้าเรียกลูกค้า พอดีเจ๊ก็เพิ่งเปิดร้านนะครับเนี่ยเพิ่งมาจากตลาดนะครับ ตอนเช้าเจอกันได้ที่ตลาดนะครับ
ตอบไม่เก่งด้วย
ตลากร
ตอบไม่
แยก11นะครับ
ไหนไหม มาตัว
โกเลย
ไม่ลงเลยป๋าสุดที่รัก จ๋าได้ยังจ๋า
ผู้ช่วยไปไหนครับวันเนี้ย
ได้แล้วเนี่ยพักเที่ยงเลยพักเที่ยง
ฮะ
แล้วก็น็อกคนหนึ่งอยู่นู่นน็อก
อ๋อพักผ่อนใช่ไหม ผู้ช่วยมือปอก
ชี้เป้าเรื่องอันนี้
คนนั้น
เป้า ตรงนี้
ปอกทุเรียน2ลูกคนดูตั้ง 800,000 นั่นน่ะ
แอบดูก่อนนะ ตั้งใจดูอันนี้ห้าม มันน่าจะลงก่อน สวยนี่สวยอันนี้นั่น เดี๋ยวแม่ลองดู นี่ไง
คนได้ยัง
ฮะ
ลูกได้ยัง
เนี่ยลูกนี้แม่เอากำลังกินให้ลองให้แม่เขาที่นี่
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้
แม่ว่ามากินเนี่ยกูอย่างเงี้ย
แต่ลูก 6 โมงมาไปหมดแล้ว
เอาดิ ทำไง
ทำไม
ทำไง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ตัดไม่ได้ เจอพวกนี้ช็อตเลย ไม่ชอบเลย
แข็งปักเลยอ่ะ
คนปอกไม่อยู่มาให้อันนี้ของลูกค้าเนี่ยของคนนี้
อันนี้มือเคาะขึ้นรถ
ใช่เดี๋ยวให้มาปอก
มือเคาะขึ้นรถมือเคาะไป
อันไหนไม่ได้วางไว้
เฉยเลย
ตลาด
ก่อนพ่อ
ครับ
ให้มาปอกเฉยเลย
ว่าทุเรียนมีเยอะครับไม่ต้องห่วงไม่ถูกใจเดี๋ยวเฮียกับเจ๊ก็คัดให้ลูกค้าใหม่คิวนี้ลูกค้ากินสุก
ใช่
แกะไม่ได้แกะเอง
สุกพร้อมทาน
ไม่แข็งไปก็ได้ไปแบนเด็กได้แล้วเนาะ
แล้วลูกรักหนูอ่ะ พี่อ้วนหนูมาทีไรอันนั้นแน่ๆนึกว่าพี่อ้วนไม่ใช่
หลับอยู่ในคาที่ข้างหลัง
มาได้ลูกชายคนเหรอ แน่ๆยักหน้าตามอีก
ไหนอะ
ป่าก็ยักหน้าใหญ่เลย
อีกคนนึงนะตาเหลือกแล้ว
คนตาเหลือกอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยมาใกล้เลย เอามีไม่ให้ป่ากินบ้างดิ
ไม่สวยเลย
เอาไปปอกเองลูกนึงได้ไหมป่า
ในอันนี้ของเขาใช่ใช่ของป๋า
เปียอยู่ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม
เนี่ยของป๋าเนี่ย
ต้องให้มีเอกก่อนนะมันดึงไม่ออกนะ
ใช่นั้นดึงไม่ออก ไอ้ว่ามันตัดนั้นไม่ให้ ของลูกค้า
เอามา 698มาหลบไป
สวยจัด
หลบไปเดี๋ยวทำให้
มือโปรมาแล้ว
เอาหลบไปเลย
มีมือโปรของจริง
มือโปรมาแล้ว
พ่อชิมก่อน ของพ่อนะเนี่ย พ่อ ใช่พ่อวะของพ่อเลย
เอากระดาษมาเอามายืนข้างนี้เลย มาจะได้เสร็จเร็ว
พูดเล่นพูดเล่น
ไปเอากระดาษมาแล้วมายืนข้างนี้เลยจะได้ใส่เร็ว ไปไกลๆด้วยอย่ามาใกล้
อันนี้ผมก็ยังไม่ลองเพิ่งได้มาเมื่อคืน
ใช่ไหม
เพิ่งได้มาเมื่อคืนยังไม่ลองกินเหมือนกัน ได้พี่บ่าวกินแล้วก็พ่อกิน
ลงมาใหม่ๆ
นี่ก็ขาย
หวานครับ
มัวแต่ปอก
แต่เจ้าของร้านยังไม่ได้ชิมผมไม่ได้คนปอกหรอกผมเป็นแมวคนขึ้นรถอะไรเงี้ย
มือคัดมือคัด
ให้ผมปอกไม่ได้ ปอกได้แต่ปอกไม่สวยไม่อยากปอกเลย
ปอกได้แต่ปอกช้าออก นี่มือปอกเนี่ย
นะคนนี้
ผมไปปอกเองก็ไม่ไหวแล้วแกะเอง
พ่อคนเดียว
ใช่ครับ2ลูก
ถ้าผมกรีดให้อ่ะถ้าผมกรีดให้ขนาดจะเปิดบานเนี่ย
ทรมาน
อันนี้มัน359 พ่อแกะรวมไปเลยหรือเปล่าครับ
อะไรนะรวม
แกะรวมไปเลยหรือว่าแยก
แกะรวมได้เลยครับ
จบ
โอ้ยังโดนเลย
นี่ลองชิมนี่ครับ
แม่ไปไหนมาเนี่ย มาหาหนูโดยตรงใช่ไหม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ด้วย
โอ้เสียใจนึกมาหาหนู
เอาก็บอกไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะได้มาซื้อไง
จะได้แวะมานี้
อ๋อจะได้มาเจอ
แถวนี้
ใช่
กัน
ไม่งั้นกินแถวบ้านแล้วก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ต้อง <laughs> อืม อืม
ก็จะจัดปอกอะพี่บ่าวจัดปอกอะแบบว่าเป็นหาคนปอกเก่งๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
จัดเงี้ย
ครับ
เป็นหาผู้ปอกเก่งๆเลยชิงรางวัล
พี่อ้อมเขาเก่งนะ
<laughs>
แข่งชิงรางวัล
ครับ
หนูว่าหนูเร็วแล้วแต่หนูยังสู้เขาไม่ได้เลย
เท่าไหร่ของแม่600
ยังของพ่อเขาเท่าไหร่อะพ่อบอกไปแล้วอะ880
ก็
800เท่าไหร่นะ880เนาะ
ใช่
หวานไม่หวานดูดิผึ้งยังกินเลย
ของพ่อคนนั้น
ปั๊มใส่กับโอมีป่ะ
ลูกไหน
ลูกนั้นน่ะ
ไม่นี่เหรอ
ลูกไหนข้างๆเลย
นั่นน่ะ
ลูกเดียวครับ
5 กิโลอ่ะ99
ไหนลูกไหนชี้ให้ดี
นู่น
นี่
อันนั้นมันของหนูขึ้นมาบ้าป่ะ
นี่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 
เออก็หนูเอามา
นี่เอามา
139มันจะมาจากนู่นได้ไงนี่ บอกราคาพ่อไปยัง
ยังข้างก่อน เรียบร้อยครับ ขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ
ของพ่อ312จ้ะ
99นะ312
เรียบร้อย
อืม
ของพี่312ครับ
อันนี้กรีดให้
ใช่อันนี้ผิด
ไปถึงบ้านก็แกะกินได้เลย
บาย มาของแม่
กรีดผ่าหลังเรียบร้อย
ราคาของแม่ไม่เหลือลูก
พร้อมใส่ถุง
เฮ้ยมึงเหมาเขาหมดร้านเลยไงเนี่ย
อะไรอะไรแม่ซื้อแค่2ลูกมันยังไม่ถูกใจ
เราไม่เท่าไหร่
ทำไมพ่อเป็นคนใจร้อนเงี้ย
ลูกเล่นนะนี่เมื่อกี้เปิด
ได้ไง
นี่เปิดอีกแล้วหมาเปิดอีกแล้ว
โดน ไฟหน้าไฟเลี้ยว
เปิดอีกแล้ว
รถมาข้างหลังงงไปหมดเลย
เปิดปัดน้ำฝนอีก
มาทั้งหมดให้แล้วก็เดินไป
ของไม่มี
ใครเปิดมองอ๋อน้องอยู่ข้างในใช่ไหม
ใส่ทานเลยนะ
ได้ทัน
ใส่ถาดอันนี้ของแม่ใส่ถาด
เอาถ่ายพรีเมียมมีว่ามาเลย
มีเนี่ยมีอยู่
ไม่ดู
เดี๋ยวมา
ใส่อะไรก็ได้ เดี๋ยวก็ใส่ปากแล้ว
ป๋าใจร้อนแล้ว คนขับป๋าเล่นแล้ว
เออ ใจร้อนเพราะอะไรนะ
ขนาดนั่งอยู่นะขนาดนั่งอยู่ในห้องแอร์นะครับเนาะ
มากระดาษมากระดาษมา ไม่หาใส่ให้มันดีๆ ความจริงมึงมาเนี่ยมึงต้องเคลียร์ของเคลียร์อะไรหมดแล้วโอ้โห
ใช่
เล่นไหนพวกปัดน้ำฝน
ใช่ แต่ก็ระวัง วันนั้นโดดลงไปข้างล่างแล้วไปเหยียบคันเร่ง
โอ้โห
แล้วเธอก็ตกใจโดดกลับขึ้นมา
โอ้
ออโต้ไหมเนี่ยออโต้ป่ะ
ไม่
กระปุก
เหรอ
กระปุกทั้งออโต้ก็เรียบร้อยเหยียบไปอ่ะ
เราไม่ได้เข้าเกียร์แล้วไม่เป็น
แถมเกียร์ไปหน่อยนะเรียบร้อย
พุ่งจูดเลยล่ะ
อ๋อแต่เขาตกใจก็คงไม่กล้าหรอกมั้งเขาตกใจนะ
ใช่
อืม
วิ่งขึ้นมาเลยไม่เหมือนเขาลงไปเก็บอะไรแล้วขาไปโดน
อ๋อครับ
แต่ของหล่น
รวมหรือแยกมะ
ก็จะได้กินอันนี้ก่อนอันนี้ดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะพ่อ99นี่ไง
บอกอยู่ 99
เอาแม่ เดี๋ยวสอง99นี่ไงเดี๋ยวจัดให้ลูกเพ่
ฮะ
เอาไปฝาก อีกลูกหนึ่ง99
อันนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อยอ่ะอันนี้ตัวแพงไง
ตอนนี้
ทำไมใจดีจังเขาไม่มีตังค์ซื้อกินเราก็ซื้อให้เขากินแบบ
เอาทำบุญไง
ไม่เขาพูด <laughs> แบบนี้
<laughs> อ๋อ ครับไม่รู้บอกซื้อไปฝากหน่อย
ปะไอ
ว้าวครับผม
เออ18 ลูกเหมือนที่บอก พาเข้าสวน
ไม่ติดต่อมาลงร้านเราเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
ดูก่อนได้นะครับนี้ 99เลย
ฮะ
แต่แป๊บนึงนะครับ
ว่าไม่ติดต่อมาลงร้านหนูเลยอ่ะมีเบอร์เปล่า
เออ
ดูนะว่าจะอยู่หรือจะไป
โอ้โหเขาเหลือๆแล้วนะ
ไว้ใส่ด้วยนะจะอยู่หรือจะไป
สุก
ได้หมดเลยจ้ะข้างหน้าจะบาง
สุกสุกกินได้เลยเลือกลูกได้เลยครับเลงเลย
ผู้ใหญ่มาเจอกันพี่เบา
อืม
ไปดูมาให้ลูกหนึ่งป่าเขาเอานิ่ม
อืม สวยไงครับ
มาได้ปะ
เต็มเต็มครับ สามภู
โอ้ครึ่งโลพูเดียว
<laughs>
มา เกินคาด
เรียบร้อย
เต็มครึ่งโล ตัวให้มาลูกหนึ่งดิ ต่อถุงเลยต้น
อันนี้กรีดให้ไปเลยแบบนี้เลย ง่าย
120อ๋อ200เหรอ
ไปใส่มาลูกไหนอีก ไปถูกไหม
อันนู้น
อันนี้เรียบร้อย
กลับบ้านได้
ระวังนะครับ ครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนดราก้อนพิกัดนะครับผมปักหมุดปัก GPS มาได้เลยครับผมกับตลาดนัด ไอ้ตลาดนัด89นะครับผมหรือปักหมุดอีกที่นึงก็ตลาด เอ้ยไม่ใช่ สถานีตำรวจหนองจอกนะครับ